ลองทำได้ไหม
สกิดข่าว8เรื่องของชาวบ้านหรืองานของเรา
ที่เขาก็ลุกขึ้นมาทำ Facebook Live โจมตีและ นะฮะ ก็เป็นความขัดแย้งกันเกิดขึ้นในสังคม
เจ้าค่ะขอประทานโทษใครโจมตีใคร
ก็ต้อง อยากจะได้ความเห็นว่า ยกตัวอย่าง คือทั้งสองฝ่ายเท่าที่ฟังนะฮะทาง โยมอาจารย์สุจินต์เนี่ยก็กล่าวว่าสำนักปฏิบัติธรรมไม่มีความหมายไม่มีประโยชน์ไม่ใช่พุทธศาสนาบวชทำไมเป็นสามเณรทำไม
เจ้าค่ะ ดิฉันกล่าวถูกหรือกล่าวผิด
อาตมา ว่าโดยหลักการแล้วธรรมะ นะครับไม่มีผิดไม่มีถูก เพียงแต่ว่ารู้จริงหรือรู้ไม่จริง
ขอประทานโทษเจ้าค่ะ ขอประทานโทษเจ้าค่ะธรรมะคืออะไร
จริงๆคำถามนี้อาตมาจะถามโยมอาจารย์สุจินต์ เป็นลำดับไปอาจารย์อยากจะให้ความหมายว่าธรรมะในความหมายของอาจารย์นั้นคืออะไร
ไม่ใช่ในความหมายของดิฉันแต่ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ธรรมะทั้งหลายหมายความว่าธรรมะต้องมีจริง ถ้าไม่มีจริงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ตรัสว่าธรรมะทั้งหลายแสดงว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริง เป็นอนัตตา ไม่ใช่เราไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร ถ้าไม่มีปัจจัยที่จะเกิดก็เกิดไม่ได้เมื่อเกิดแล้วก็ดับไปเพราะฉะนั้นไม่มีเราขณะที่เห็น ถ้าไม่มีปัจจัยที่จะทำให้เห็นเกิดไม่มีสิ่งที่กระทบตาไม่มีตาเห็นก็เกิดขึ้นไม่ได้และยังมีปัจจัยอื่นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโดยละเอียดยิ่งเพื่อให้พุทธบริษัทได้เข้าใจถูกต้องว่าทุกคำของพระองค์เป็นคำจริงต้องสอดคล้องกันเช่นธรรมะเปลี่ยนไม่ได้ธรรมะก็เป็นธรรมะและธรรมะทั้งหลายพระองค์ตรัสด้วยพระองค์เองว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาใครจะเปลี่ยน
ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาในความหมายของท่านอนัตตามันมีสภาวะเป็นอย่างไร
สภาพธรรมะที่เกิดไม่มีใครไปทำให้เกิดเกิดแล้วดับไปจะเป็นอัตตาได้อย่างไร อัตตาหมายความถึงสิ่งที่เที่ยงเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ว่าธรรมะทั้งหลายสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดานี่คือคำของพระองค์ ใครจะเปลี่ยน
อาตมาถามว่าสภาวะอนัตตาในความหมายของอาจารย์นั้นเป็นอย่างไร
เห็นเกิดขึ้นดับไป ไม่มีใครไปทำเห็นให้เกิดขึ้นไม่มีใครทำเห็นที่เกิดแล้วไม่ให้ดับไปเพราะฉะนั้นไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้นขณะนี้เห็นที่เกิดแล้วดับถูกต้องไหมเจ้าคะ
ใครเห็น
ถ้าเห็นไม่เกิดจะมีใครไหม
ใครเห็นและสิ่งที่ถูกเห็นคืออะไร
ถ้าเห็นไม่เกิดขึ้นถ้าเห็นไม่เกิดขึ้นจะมีใครไหม จะมีใครเห็นไหม
ในสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเราย่อมมีคนรู้เราย่อมมีคนเห็น
ค่ะเห็นอะไรเจ้าคะ ต้องมีสิ่งที่ถูกเห็น
สิ่งที่ถูกเห็นเราก็อยู่ที่ว่าเราเห็นอะไรเห็นคนเห็นดอกไม้เห็นสิ่งของ
เห็นเป็นเห็นเห็นเป็นเห็นเจ้าค่ะไม่ใช่อยู่ที่เราไม่มีเราแต่เห็นเป็นเห็นเห็นจะเป็นอื่นไม่ได้นี่คือความหมายของธรรมะคือสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่ง มิฉะนั้น
แล้วความเห็นจะเป็นอนัตตาได้อย่างไร
เกิดขึ้นและดับไปหรือเปล่าเจ้าคะ มีอะไรที่ยังอยู่บ้างมีอะไรที่ยังเหลือบ้าง
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอนัตตาแล้วจะเป็นความเห็นได้อย่างไร
ขณะที่เห็นดับไปสภาพจำคิดถึงสิ่งที่เห็น และก็หมายรู้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะฉะนั้น สภาพที่คิดนึกมี
ถ้ามีสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปแสดงว่าสิ่งนั้นย่อมมีตัวมีตน
ตัวตนอยู่ตรงไหนเห็นเป็นเห็น
เพราะมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นและมีสิ่งที่ดับไป
ขอประทานโทษขอประทานโทษเจ้าค่ะต้องทีละคำแล้วก็สั้นๆเห็นเป็นเห็น หรือว่าเห็นเป็นอะไร
สิ่งที่เห็นย่อมมีผู้ถูกเห็นและสิ่งที่ถูกเห็น
มิได้เจ้าค่ะเห็น มิได้เจ้าค่ะอย่างเดียวทีละหนึ่งอย่างเห็นกำลังพูดถึงเห็นไม่ใช่พูดถึงสิ่งที่ถูกเห็น เห็นเป็นเห็น หรือเห็นเป็นอะไร
เห็นก็เป็นสิ่งที่รับรู้
เพราะฉะนั้นเป็นสภาพรู้เป็นใครหรือเปล่าหรือเป็นธาตุรู้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความเป็นธาตุหมายความว่าสิ่งที่มีนั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนลักษณะนั้นได้ ทรงไว้ซึ่งสภาพนั้นใครก็เปลี่ยนไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคำที่ควรฟังและไตร่ตรอง ไม่เปลี่ยนเลยคำของพระองค์ไม่เปลี่ยน
พระพุทธเจ้าท่านสอนแค่เพราะความจริงสัจธรรมที่ว่าเห็นหรือไม่เห็นฉะนั้นเท่านั้นหรือ
พระองค์ทรงแสดงความจริงของสิ่งที่มีจริงทั้งหมด โดยประการทั้งปวงถึงที่สุดเจ้าค่ะ
ถ้ามีสิ่งทั้งปวงเกิดขึ้นแสดงว่ามีสิ่งทั้งหลายเป็นตัวเป็นตน
ถ้าสิ่งนั้นไม่เกิดมีตัวตนไหม
อะไรล่ะที่ไม่เกิด
ไม่มีอะไรเกิดเลยจะมีตัวตนไหม
ถ้าไม่มีอะไรเกิดเลย นะครับ มันก็ไม่มีตัวตน
ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นจะเป็นเพียงสิ่งที่มีปัจจัยเกิดและดับหรือว่าเป็นตัวตน
แน่นอนมันก็ย่อมเป็นตัวเป็นตนที่เกิดขึ้นและดับไป
เป็นความเห็นผิดชื่อว่าสักกายทิฏฐิและอัตตานุทิฏฐิเจ้าค่ะมีในพระไตรปิฎก
ในสักกายทิฏฐิในความหมายของอาจารย์คืออะไร
สิ่งที่มีเช่น รูปที่ตัวทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะจรดเท้ายึดถือว่าเป็นเรา ถ้าไม่มีรูปเกิดขึ้นเราก็ไม่มี ความรู้สึกเกิดขึ้น ก็เข้าใจว่าเรารู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์แต่ความรู้สึกก็เป็นความรู้สึกไม่ใช่เราเพราะว่าความรู้สึกไม่ใช่รูป ความจำ เกิดขึ้นจำใครจะไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ขณะนี้กำลังจำจำเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่ว่าจิตรู้อะไรสภาพจำก็จำสิ่งที่จิตรู้และทั้งจิตและเจตสิกก็ดับไป
ในความหมายที่ท่านบอกว่าละสกายทิฏฐิในความหมายของท่านเข้าใจความหมายที่พุทธเจ้าสอนว่าอย่างไร
ต้องเป็นปัญญาที่เห็นถูกต้องตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ 45 พรรษา เพราะอย่างอื่นความคิดของแต่ละคนไม่สามารถที่จะรู้ความจริงได้แม้แต่ขณะนี้สิ่งที่ปรากฏก็เกิดขึ้นและดับไป
ถ้ารู้จริงไม่ได้ก็เราก็ บรรลุธรรมที่ตามที่พุทธเจ้าสอนไม่ได้
เพราะฉะนั้นจึงต้องฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะไม่มีเราที่เป็นตัวตนที่จะไปละอะไรได้เลยนอกจากความเข้าใจถูกความเห็นถูกซึ่งทรงแสดงไว้ว่าหนทางที่จะรู้ความจริงต้องมีปัญญาสัมมาทิฏฐิ
ความหมายเดียวในความหมายคำว่าละสกายทิฏฐิเป็นคุณสมบัติของพระโสดาบัน
อะไรละเจ้าคะ อะไรละ
ละสกายทิฏฐิ
ขอประทานโทษเจ้าค่ะถามว่าอะไรละ
ละความเห็นผิด
อะไรละความเห็นผิด
ก็ อาจารย์ต้องการจะให้ใครละ
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยเจ้าค่ะ ไม่ได้ไปใครต้องการให้ใครละแต่ถามให้ไตร่ตรองให้พิจารณาว่าอะไรละความเห็นผิด
ในความหมายในภาษาเราบอกว่าละสกายทิฏฐิ
อะไรละเจ้าค่ะ
ละสกายทิฏฐิละความเห็นผิดว่าเห็นตัวเป็นตน
ขอประทานโทษเจ้าค่ะ ขอประทานโทษเจ้าค่ะนั่นแหละอะไรละ
ก็ ความเข้าใจ
เพราะฉะนั้นความเข้าใจต่างหากละ ถ้าความเข้าใจไม่เกิดขึ้นจะละได้ไหม
ก็เข้าใจในความหมายของอาจารย์คืออะไร
ขอประทานโทษเจ้าค่ะ เมื่อกี้พระคุณเจ้าว่าเข้าใจ ละใช่ไหมเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ละถูกต้องไหม
เราพูดโดยภาษาที่เราบอกให้เข้าใจเท่านั้นเอง
ไม่ได้เจ้าค่ะเราพูดถึงสิ่งที่มีจริง
เพ ราะในความเป็นอนัตตาย่อมไม่มีความหมายของภาษาในการอธิบาย
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมกี่คำกี่พระธรรมขันธ์ใน 45 พรรษา
ก็เป็นสภาวะธรรมที่อธิบายด้วยภาษาให้คนเข้าใจ
เจ้าค่ะเพราะ
แต่โดยสภาวะธรรมะจริงๆเนี่ยมันไม่มีภาษาอธิบายมันเป็นสภาวะ
ถ้าไม่มีใครอธิบายใครจะรู้ ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงแสดงธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้ใครสามารถจะเข้าใจสิ่งที่มีได้
ถ้ามีคนอธิบายก็แสดงว่า นะฮะมันก็มีอัตตามีตัวมีตนมีผู้ มีผัสสะมีกระทบ
เพราะฉะนั้นต้องฟังให้เข้าใจว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้น ใครทำให้เกิดได้ ลองทำทำได้ไหม
ขออีกครั้งหนึ่ง
สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังเกิดเดี๋ยวนี้ใครทำ หรือว่ามีปัจจัยก็เกิดขึ้น ตามเหตุตามปัจจัย
ในขณะนี้ ก็มีตัวเราเป็นผู้พูดนะฮะเป็นผู้ฟัง
ขอประทานโทษเจ้าค่ะ ตัวเราอยู่ที่ไหน ตัวเราอยู่ที่ไหน คว
อาตมาก็บอกไปแล้ว
ามจริงต้องเป็นความจริงขอประทานโทษกรุณาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งตัวเราอยู่ที่ไหน
ถูกต้อง อาตมาก็บอกไปแล้วอยากจะรู้
ขอประทานโทษ
อยากจะให้รู้อะไรอยากจะให้อธิบายอะไรอาตมาก็อธิบายได้
พระคุณเจ้า ค่ะ บอกอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเราอยู่ที่ไหน
อาตมาบอกไปแล้ว
บอกอีกครั้งเจ้าค่ะเพื่อที่จะได้เข้าใจว่าตัวเราอยู่ไหน
และบอกไปแล้ว
บอกอีกได้ไหมเจ้าค่ะ
ถ้าคนที่เข้าใจสภาวะนะสภาวะธรรมสภาวะจิตสภาวะอนัตตา
ขอประทานโทษ
นะครับย่อมเข้าใจในสิ่งที่อาตมา พูดไปแล้ว
เพราะฉะนั้นขอประทานโทษพระคุณเจ้ากรุณาพูดอีกครั้งหนึ่ง
อยากจะให้พูดอะไร
เราอยู่ที่ไหน ตัวเราอยู่ที่ไหน
อาตมาพูดไปแล้ว
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ตาหูจมูกลิ้นกายไม่เที่ยงไม่ใช่ตรัสครั้งเดียว ในพระไตรปิฎกทั้งหมดจะกล่าวเรื่องเห็นเรื่องได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสคิดนึกบ่อยๆไม่ว่าจะเสด็จไป ที่ไหนก็ตรัสคำเหล่านี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพระคุณเจ้ากรุณากล่าวอีกครั้งหนึ่ง ว่าเราอยู่ที่ไหน
เพราะว่าสิ่งที่เราบอกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอายตนะทั้งหมดมันก็เป็นสิ่งที่ ภาษาบัญญัติโลกบัญญัติสมมุติบัญญัติ
แต่ต้องมีสิ่งนั้นแต่ต้องมีสิ่งนั้นแต่ต้องมีสิ่งนั้นถ้าไม่มีจะบัญญัติได้ยังไง
มายาบัญญัติ สมมุติบัญญัตินะฮะ
ต้องมีสิ่งนั้น ถ้าไม่มีอะไรเลย
ในโลกในความจริงนี้ในโลกนี้เนี่ย นะฮะ ในความหมายของอาจารย์ความจริงในโลกนี้ก็อยากจะถามความรู้ของอาจารย์ว่าความจริงในโลกนี้มีกี่อย่าง
เดี๋ยวนี้มีอะไรเจ้าคะ
ตอบคำถามอาตมาด้วย
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้มีเห็น
อาตมาถามว่าความจริงในโลกนี้มีอยู่กี่อย่าง
เห็นมีจริง ได้ยินมีจริงได้กลิ่นมีจริงลิ้มรสมีจริงรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกายมีจริงคิดนึกมีจริงและยังมีจริงอีกมากเจ้าค่ะ อะไรก็ตามที่เกิดในวันนี้ทั้งหมดมีจริงๆเมื่อเกิดขึ้นถ้าไม่เกิดก็ไม่มี
สิ่งเหล่านั้นเป็นความจริงที่พุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่าเป็นความจริงโดยสมมุติหาใช่ความจริงจริงๆไม่
เพราะฉะนั้นความจริงจริงๆคืออะไร
คนที่จะทราบความจริงจริงๆนะฮะก็ต้องเป็นคนที่เข้าถึงสภาวะที่เป็นสัจจะภาวะนะฮะที่ไม่ใช่ภาษา มาบัญญัติเรียก
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมหมายความว่าอะไรเจ้าคะ
คนที่จะเข้าใจนะฮะนั่นหมายความว่าคนที่ได้บรรลุถึงแล้วเพราะว่า นะฮะคนที่ถึงธรรมแล้วคนที่เห็นแจ้งแล้วเนี่ย นะฮะก็ จะไม่มีข้อที่ต้องถกเถียงกันเพราะว่าความจริง ย่อมไม่ต้องมาถกเถียงกัน
ก่อนฟังธรรมะ ใครรู้แจ้งอริยสัจธรรม ก่อนฟังพระธรรม ใครรู้แจ้งอริยสัจธรรม
ท่านถามใคร
ถามพระคุณเจ้า
คำถามเป็นคำถามกลางๆว่าก่อนฟังธรรมะใครเป็นรู้แจ้ง
ก่อนที่จะได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีใครรู้แจ้งธรรมะบ้าง
ก็ในเมื่อ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้รู้แจ้งด้วยพระองค์เองแล้วก็สอน
ค่ะเพราะฉะนั้นมีผู้ฟังธรรม ก่อนฟังธรรมไม่ได้รู้ความจริงแต่อาศัยคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ฟังแล้วก็เข้าใจความจริง
เมื่อเข้าใจความจริงเนี่ยเขาจะไม่เถียงกันแล้วก็ไม่ทะเลาะกันแล้วไม่พูดร้ายไม่ว่าร้ายไม่ให้ร้ายเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้อย่างนั้น
พระคุณเจ้าคิดว่าดิฉันให้ร้ายหรือเปล่าเจ้าคะ
ก็ อาตมา จะ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า จะไม่พูดตรงนี้ว่าให้ร้ายหรือไม่แต่ว่าอาตมาจะบอกว่ามีกลุ่มคน ชาวพุทธซึ่ง มีความเห็นต่างและกล่าวอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะได้พบปะสนทนาธรรมเพื่อจะได้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรเป็นคำที่คิดเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าการสนทนาธรรมเป็นมงคล หมายความว่านำมาซึ่งความเจริญในความเห็นถูกต้อง ค่ะไม่ทราบว่าพระคุณเจ้ายังมีอะไรที่ยังข้องใจหรือใครที่จะให้ดิฉันตอบบ้างไหมเจ้าคะ
ไม่มีแล้ว